กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ EGGX ไข่เจ้าไก่น้อยอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม skin ปืนของพี่ปาล์มนะครับผมที่เก็บสะสมไว้นะ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็เก็บสะสมนะครับ ย้ำว่าเป็นกล่อง skin ปืนฟรีนะ พี่ปาล์มเก็บไว้ได้เดือนหนึ่งนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เราก็จะมาเปิดดูว่ามันจะเกลือขนาดไหนนะครับ หรือว่าจะได้ skin ปืนถาวรมากี่กระบอกนะครับผม เราจะเริ่มจากสกาก่อนเลย นี่นะครับผมสกาเขียวครับผม จัดไป เราจะเปิดเดือนละหนึ่งกล่องนะปึ๊บโอ้โห3 วันครับผมแป๊บหนึ่งนะ เราเปิดต่อเลย24 ชั่วโมงครับ เปิดอีกเฮ้ยโอ้โหคิดออกจัดไปโอ้โห24 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เป็น UMP จัดไป จะได้ skin ปืนถาวรสักกระบอกไหมเนี่ย จัดไป โอ้โห อันนี้คือ อันนี้นะครับผม AK 47 ขาวนะครับผม ลองดูจัดไป10 กล่องเลยทีเดียวเฮ้ย โอ้โห มาแล้ว ไม่มีเลย จัดไปอีกโอ้โห จบเลยครับผม ไม่ได้ถาวรนะ ได้ยากมากๆนะ โดยเฉพาะกล่องฟรีนี้ไม่น่าหวังเลยนะครับผม ไม่ได้นะ จัดไว้ ไม่ได้อีกเหมือนเดิม จัดไป โอ้โห ไม่ได้ จัดไปอีก เปิดทีเดียว4 กล่อง เฮ้ย โอ้โห ไม่มีเลยนะครับผม จัดไป M16 ชมพู เอ้ย ไม่ได้นะครับผม เอ้ย ไม่ได้เลย กล่องเดียวจะมาไหม ไม่มา จัดไปทีเดียว4 กล่องเพื่อความเร็วเอ้า ได้ออกเฉยว่ะ เฮ้ย ได้นะครับผม ได้มา1 กระบอกละ1 กระบอกละ จัดไปอีก เฮ้ย โอ้โห ไม่ออก1 กล่อง ถัดไปไม่ออก ตอนนี้เป็น M16 ลายไฟนะครับผม จัดไป8 กล่อง โอ้โห ฮึบไม่มีนะครับเราจะได้กระบอกเดียวหรือเปล่า จัดไปจัดไป4 กล่อง พับไม่ออกเลย ทองมา4 กล่อง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแต่ไม่มีเลยนะฮะ จัดไปอีก4 กล่อง โอ้โห นี่จะหมดอยู่แล้วนะ นี่จะหมดอยู่แล้วนะ โอ้โห ได้มาแค่กระบอกเดียว จัดไปอีก4 กล่อง จัดไปแบบรัวๆ ไม่มีครับผม เปิดทีละกล่อง เปิดทีละกล่อง จะได้ไหมจะได้ไหมงานนี้ เอ้ากดผิดนะครับผม ต้องไปทีละชุดเซ่ อึ๊บ จากคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าน้องมีคนน้องบอกว่าโง่ครับ เปิดทีละกล่อง คราวนี้พี่ปาล์มจะเปิดแบบรัวๆเลยนะ กดไป กดไป โอ้โห พอดีเน็ตมันค่อนข้างจะแหลกนะ จะไม่ค่อยออกเลยนะครับผม โอ้โห คือ skin ปืนนะครับผม พี่ปาล์มก็จะเก็บสะสมทีละ1กล่อง2กล่องนะครับ แล้วก็รวบรวมไว้นะ ฮึบ ไป จัดไป ไม่ออก 3 วัน ไม่ออก มา8กล่อง เปิดทีเดียวเลย มาไหม มาไหม ไม่มา ไม่มา โอ้โห จัดไป โอ้โห เห็นแล้วช้ำใจ เก็บสะสมมาตั้งนาน มีแต่เกลือทั้งนั้นเลย จัดไปครับ ไม่มี จัดไป พับ ไม่มา โอ้โห มาไหม มาไหม จะมาไหม ไม่มาครับ ไม่มาเลย จัดไป7กล่องรัวๆ อือหือ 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 แทบร้องเลยนะครับผม โอ้โห มาสัก2กระบอกก็ยังดี จัดไป รัวๆ อือหือ 5กล่อง จัดไปอีก ไม่มี 4กล่อง อือหือ 3กล่อง เฮ้ย จะหมดอยู่แล้วนะ โอ้โห มา 2กล่อง ไม่มา กล่องเดียว โอ้โห ไม่มาครับ 3กล่อง โอ้โห มา โอ้โห อย่าบอกนะว่ากระบอกเดียว เฮ้ย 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 ได้เฉย อ้าว ได้เฉยครับ มาครับ กล่องเดียวครับ กล่องเดียวรู้เรื่อง ไป ได้2 skin ละ ค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อย สมกับการเก็บสะสมนะครับ โอ้โห ไม่มา M79 จัดไป 2กล่อง ไม่มา ถือว่าเราได้มา 2กระบอกนะครับผม ซึ่งพี่ปานยังไม่มี skin ปืนกลนะครับผม ปืนกลเบาไหนดูซิ โอ้โห โอ้โห ซึ่งลายมังกรพี่ปาล์มก็มีแล้วนะครับผม แต่พี่ปาล์มอยากได้สีขาวอะ สวมใส่ไปก่อนนะครับผม ถึงกับร้องเลยนะ พี่ปาล์มเก็บสะสมมาตั้งเดือนกว่านะ ซึ่งมันไม่ได้อ่ะ โอ้โห น้ำตาคลอกันเลยทีเดียว ไหนล่ะตัวหลักของเรา M79 ครับโอ้โห ตัวหลักไปไหนวะ ปาล์มชอบมากๆเลยนะ skin ลาย skin ปืนตัวเมื่อกี้นะครับ ได้ยากมากๆไหนดูเอออยู่ไหนเอออยู่ไหนเอ่ย นี่ไง โอ้โหถาวรครับถือโชว์ถือโชว์ หน้าล็อบบี้ด้วยโอ้โห สุดจริงสุดจริง กล่องเดียวดันมานะครับผมกล่อง8กล่อง9กล่อง10กล่องไม่มานะ มากล่องเดียวโอ้โห ได้มา2 skin ปืนนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่ก็พี่ปังก็เก็บสะสมนะถาวรก็มีไม่ถาวรก็มีนะครับผม นะครับขนาดมัน AK มังกรพี่ก็ยังอยู่เลเวล2อยู่เลยครับน้องๆ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์พี่ด้วยนะครับผมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าอีเวนต์อะไรมาเดี๋ยวเราจัดไป